ฝากพารุ่นพี่ทัวร์คณะหน่อยครับ
รุ่น
สวัสดีค่ะ
รุ่นพี่รุ่นย่า
อืม
รุ่นรุ่นแม่
รุ่น
รุ่นแม่
รุ่น
พี่
รุ่นแม่อันนี้ก็คือเป็นถิ่นเก่าของแม่นะคะเมื่อสามสิบแปดปีที่แล้วได้มาเรียนที่นี่อันนี้คือตึกอะไรลูก
รุ่นแม่
ตึกอาคารเรียนรวมค่ะ
อ่าตอนที่แม่เรียนเนี่ยยังไม่มีนั่งเรียนกับพื้นเลย
รอ
นั่งขัดสมาธิเขียนกระดานชนวนกันเลย
รับแดด
จริงๆ หนูรู้นะว่าคุณแม่เรียนตรงไหน
เหรอ
มันคือทางนู้น
อ๋อห้องบรรยายใช่ไหมอ่า
ใช่ห้องบรรยาย มันเก่ากึกเลยค่ะ
โอ้มันเก่าขึ้นเลยเหรอลูก
อันนี้ห้องยี่สิบสี่ก็คือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงดีมากเลยค่ะ
ถ้าสมัยแม่คือได้เข้าตู้
หอเข้าตู้
อ่าเนี่ยเป็นตู้
จับเด็กเข้าไปในตู้เลย
เป็นตู้เออใช่แล้วก็ซ้อม
ซ้อมด้วย
อ่านี่ไงนี่ไงที่แม่เรียนนี่นี่นี่ค่อยคุ้นค่อยคุ้นเคยหน่อยแม่เรียนคือมีแค่นี้อันตึกที่เดินมานี่คือไม่มีเลยแล้วก็ตรงเนี้ยเนี่ยก็คือถ้าใครขยันมาเร็วก็เข้าประตูหน้า
ไหนค่ะห้องบรรยายหนึ่ง
แล้วมีคุณไหมในนั้น
เอามันแน่นอนอยู่แล้วค่ะดิฉันมาคนแรกค่ะ
มาคนแรกในวันในวันนี้ไม่ได้เรียน
ห้องนี้ก็ยังเรียนได้
เหรออ่าถ้าก่อนก็จะเป็นแบบนี้สมัยก่อนก็คือเล็กๆแต่ถ้าเรียนรวมอันใหญ่เอาคุณมานั่งอะไรคุณ
ใช่
อยากเรียน
อยากเรียนบรรยากาศดีไหมน่าเรียนปะ ถ้าดึกๆนะเดินนี่ก็คือแบบเงียบกิ๊บเลยนะนี่ก็คืออาคารเรียนของชั้นพรีคลินิกนะคะปีหนึ่งถึงปีสามลูกหลานใครติดหมอที่นี่ก็ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยลูกเราจะไปเรียนแบบกระต๊อบหรือเปล่าไม่ใช่นะคะอ่านี่คืออลังการนะคะเจริญก้าวหน้า หลังจากแม่จบไปแล้วเจริญเอาเจริญเอาที่ไหนไม่มีดิฉันเจริญเลยอะ
ทั้งนั้นที่นี่
เรามาวันนี้คืออาจจะชะงักหน่อยนึงไม่ใช่
อ้าว